เออยังยังขั้น
ปลานี่ว่านี่มันเป็น
ยังยัดยังยัด
รถหมออันนี้ไฟใหม่ ต้องเอานะเอารถดับ
น้ำเพิ่ง
เพลิงมากใช้น้ำไปนี่น้ำมันจะออกมาไต่ดับไฟคันไฟใหม่ล่ะจะเอาดับรถดับเพลิงมา
ว้า
ว่านี่โอ้ยว่านี่นี่
โอ้ยเหมือนเหมือนมองที่อธิบายระบาดนี่
นี่นี่มันเป็น
ขั้นนี้เนาะบัดนี้
มีแต่รถห่างแต่เล่นโตนสัตว์เลยนะ
รถพ่วง รถพ่วงเลย
มีแต่รถห่าง
เอาไว้ ขนหิน
ไม่หัวหิน
ขนหินมันไหลเต็มที่เลย
เอาไว้หัว
มันขั้นไง
แมน
เออ
ว่า
กำคุยด้วยคนไร
มือโคนได้
มาท่านี้กับด้วยคนไร
อืมว้า
ว่านี่อันนี้มันเป็นรถ
รถเคน
เป็นมันเป็นรถเคน
เออยกเสาไฟก็ได้
ผมแมนเป็นรถเคนมันเป็นรถเคนแบบไมโคร
อืม
มันหมุนลงที
ได้
ไว้ได้ไว้ที
อืม
ตะเลืองบางของโต เบิด
หมดแล้วหมด
ตบมือนะครับ โอ
สวัสดีครับไป
้พิทยากรอธิบาย.